ฮัลโหลค่ะ มีใครแถวนี้ชอบกินของเผ็ดๆแซ่บๆบ้างไหมคะ ยกมือท่วมเลยละสิ ถ้าชอบนะ ต้องฟังเรื่องนี้เลย คือมันมีคลิปหนึ่งที่เขาทำอะไรที่แบบท้าทายลิ้นสุดๆ หัวเราะ เขาจับเอาเชฟเกาหลีกับเชฟไทยมาดวลกันทำอาหารที่เผ็ดแบบทะลุประหลอด คือเราก็รู้ๆกันอยู่นะ ว่าทั้งสองประเทศนี้เขาก็ยืนหนึ่งเรื่องความแซ่บความนัวกันทั้งคู่ ทีนี้พอมันต้องมาเจอกันจริง ๆ โอ้โห มันคือมหกรรมปาดเหงื่อ และตามหาไอติมเมโลน่าที่แท้ทรูฮ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไง ใครจะรอดใครจะร่วง มาค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย เริ่มเลย เรื่องมันเริ่มแบบนี้ค่ะ เปิดมาปุ๊บนะ เขาก็ฉายภาพอาหารเกาหลีแบบ โอ้โหแดงฉ่ำ ตอกบอกกีงิ กิมจีงิ ซุปกิมจิเดือดปุดๆ สลับกับภาพถนนหนทางในเกาหลีที่แบบคึกคักมาก คนเดินกันเต็มเลย แล้วก็มีเชฟเกาหลีโชว์ลีลาหน้าเปรา แล้วปุ๊บภาพตัดวุบมาที่เมืองไทยค่ะ เป็นภาพวัดสวยๆ อร่ามตา แล้วก็เป็นเชฟไทยกำลังทำอาหารเหมือนกัน มีพริกป่นกองโตๆ พริกแดงสดเต็มไปหมดเลย จากนั้นตัวหนังสือก็ขึ้นมาเลยค่ะ ประกาศศึกแห่งศักดิ์ศรี เกาหลี vs ไทย มาดูกันว่าประเทศไหนจะมีอาหารที่เผ็ดที่สุดในปัตตภีนี้ โหย แค่เปิดตัวก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เขาก็แนะนำตัวนักสู้ของแต่ละฝั่งค่ะ ฝั่งเกาหลีนะ มาเลย เชฟลีอินกี มาดขรึมขรึม ดูเก๋าเกมมาก เขาแนะนำตัวว่าเป็นเชฟจากร้านซูชันดัง บอกว่าประสบการณ์ทำอาหารน่ะ 13 ปีนะจ๊ะ เขาบอกเลยว่ามั่นใจสุดๆ ว่าศึกอาหารเผ็ดครั้งนี้เขาต้องชนะแน่นอน เขามีโชว์ร้านอาหารของเขาให้ดูด้วยนะ ดูหรูหราน่าไปลองมากๆ ส่วนฝั่งไทย ตัวแทนหมู่บ้านของเราเชฟบาสค่ะ เป็นเชฟจากร้าน Lemon Grass ไทย ซึ่งร้านนี้ก็อยู่ในกรุงโซลเหมือนกันนะ เชฟบาสบอกว่าทำงานที่นี่มา 3 ปี แต่เรื่องความเผ็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ อาหารไทยมันเผ็ดโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ โอ้โห สวนกลับไปแบบนิ่มๆ แต่มั่นใจไม่แพ้กันเลยจ้า จากนั้นนะ พิธีกร NV เขาก็แนะนำแขกรับเชิญพิเศษ สวยมาก ชื่อคิมมิโซค่ะ เขาเป็นศิลปิน เป็นนักร้องแรปเปอร์ชาวโมร็อกโกที่ทำงานในเกาหลี คือเท่สุดๆ ไปเลยค่ะ เขาก็มานั่งคุยกันก่อนแข่งว่าแบบ คิดว่าใครจะชนะ เอ็นวีก็เดาว่า หรือว่าจะเป็นเกาหลีนะ เพราะนอกจากเผ็ดแล้ว อาหารเกาหลีมันยังมีความอร่อยแบบนัวๆกลมกล่อมด้วย แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าไทยเราก็ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดแบบสุดๆ เหมือนกันนะ ส่วนคุณคิมมิโซนี่คือลำบากใจเลยหัวเราะ บอกว่าเลือกยากมาก เพราะเขารักอาหารทั้งสองแบบเลยค่ะ แล้วเชฟทั้งสองคนก็คือยืนจ้องตากันแบบไม่มีใครยอมใคร มั่นใจในอาหารประเทศตัวเองสุดฤทธิ์ แล้วเอ็นวีก็บอกว่าไม่ต้องกลัว การแข่งครั้งนี้ ถ้าเผ็ดจนทนไม่ไหว เรามีตัวช่วยสุดพิเศษเตรียมไว้ให้ นั่นก็คือนมรสกล้วยในตำนานของเกาหลี กับไอศครีมแท่งเมโลน่ารสเมลอนเขียวๆนั่นแหละ โอ้โห แค่เห็นตัวช่วยก็รู้แล้วว่างานนี้มีร้องไห้ มีต้องใช้ตัวช่วยแน่นอนฮ่า แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปเผ็ด เขามีรอบอุ่นเครื่องด้วยของหวานก่อน กติกาก็คือเชฟทั้งสองต้องสร้างสรรค์ของหวานโดยใช้ไอศครีมเมโลนาเป็นส่วนประกอบหลัก ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมล่ะ แต่ออกมารสมาก เชฟอินกีเกาหลีค่ะนำเสนอเมนูเมโลนา crème brûlée และโฮตอก คุณหรูหราสุดๆ เขาเอาไอติมเมโลนามาทำเป็นเนื้อ crème brûlée แล้วก็ใช้ไฟ burn น้ำตาลข้างบนให้มันกรอบเป็นแผ่นคาราเมล เสิร์ฟคู่กับแพนเค้กเกาหลีโฮตอก ที่ข้างในมีไส้หวานๆอือหือ น่ากินมาก มันดูซับซ้อนสุดๆ ส่วนเชฟบาสไผ่ก็ไม่ยอมแพ้ มาในเมนูข้าวเหนียวมะม่วงกับเมโลนา จัดข้าวเหนียวมูนสวย โปะด้วยมะม่วงสดหวานฉ่ำ แล้วก็เอาไอติมเมโลนามาหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ น่ารักน่ารักโรยลงไป แต่จุดพีคมันอยู่ที่ซอสกะทิค่ะ เพราะเชฟบัสแอบเอานมกล้วยที่ตัวช่วยดับเผ็ดนั่นแหละ มาทำเป็นซอสราด คิดได้ยังไงเนี่ย ตอนชิมนะกรรมการอึ้งไปเลย ของเชฟอินกีคือชมไม่หยุดว่าสร้างสรรค์มาก มันมีทั้งร้อนจากโฮตอก ทั้งเย็นจาก crème brûlée ทั้งกรอบจากน้ำตาล ทั้งนุ่ม อื้อหือส่วนของเชฟบาสก็คือ ว้าว กรรมการบอกว่ารสชาติมันเข้ากันแบบงงๆ ซอสนมกล้วยมันทำให้นัวขึ้น แล้วพอเจอรสเมโลน่าสดชื่นๆกับข้าวเหนียวมะม่วง มันอร่อยมาก รอบนี้ไม่มีใครแพ้ชนะ เสมอกันไปแบบสวยๆค่ะ
เอาละทีนี้ของจริงมาแล้ว ระดับหนึ่งเผ็ด แบบกรุบกริบ เชฟอิงกิจากเกาหลีทำเมนูคาลบิจิมรสเผ็ด ซี่โครงตุ๋นรสเผ็ดนิด ๆ บอกเลยว่าใช้พริกชองยาง พริกเปปเปอรอนชิโน่แถมมีซอสสูตรลับอีก 13 อย่าง โอ้โห ขมกันสุด ๆ ตอนเสิร์ฟคือน่ากินมาก เนื้อดูนุ่มสุด ๆ กรรมการก็ชิมเลย แล้วก็บอกว่า อืม อร่อยมากค่ะ เนื้อนุ่มละลายในปากเลย แต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ อ้าว ยังไงคะเชฟ คุณมิโซเลยต้องขอเติมซอสพริกที่เชฟเตรียมไว้แยกต่างหาก พอเติมปุ๊บ เออ ค่อยเผ็ดขึ้นมาหน่อย เธอบอกชอบเลย ตัดมาที่เชฟบาสจากไทยค่ะทำผัดไทยค่ะ แต่เชฟบอกเลยว่าปกติผัดไทยมันไม่เผ็ด แต่ผมจะทำให้มันเผ็ด <laughs> หัวเราะ เชฟจัดพริกจินดาที่ขึ้นชื่อว่าเผ็ดร้อนแรงใส่ลงไปเลยจ้า ผัดเส้นออกมาสีสวยน่ากินมาก พอเน็ตวี่ชิมคำแรกเท่านั้นแหละ อาการออกเหงื่อซึมที่หน้าผากเลย บอกเผ็ด ส่วนคุณมิโซบอกว่ารสชาติเริ่มต้นมันกลมกล่อมดีนะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมาก แต่อยู่ๆความเผ็ดมันก็ตามมาตบทีหลัง เน็ตวี่คือคึกมาก บอกขอเติมพริกป่นเพิ่มอีก ผลก็คือทนไม่ไหวจ้า ต้องพัดกันใหญ่ แล้วก็รีบดูดนมกล้วยตามกันแทบไม่ทัน <laughs> ฮ่าเชฟทั้งสองคนเขาก็ได้ชิมของกันและกันด้วยนะ พอตัดสินระดับหนึ่ง กรรมการทั้งคู่โหวตให้เกาหลีชนะจ้า เอ้า เขาให้เหตุผลว่าถึงแม้ผัดไทยจะเผ็ดกว่าแบบชัดเจน แต่เขาชอบรสชาติโดยรวมของคาลบิจิมมากกว่า ไม่เป็นไร ยังมีรอบต่อไป ระดับ 2 เผ็ดมาก อันนี้เพิ่มดีกรีขึ้นมาอีกนะ เชฟอิงปลิจากเกาหลีจัดไปชุกุมิบกยิม ปลาหมึกผัดเผ็ดค่ะ เขาผัดปลาหมึกตัวเล็กๆ กรุบๆ กับผัก ใส่โคชูจังก็คือซอสพริกเกาหลี แล้วก็สาดพริกป่นเพิ่มเข้าไปอีก สีแดงก่ำน่ากลัวมาก ตกแต่งจานด้วยใบงากับสาหร่าย ส่วนเชฟบาสจากไทยไม่พูดเยอะ ส่งต้มยำกุ้งเข้าประกวด ของแท้แร่ แต่ทุกคนดูปริมาณพริกที่เชฟสับใส่ลงไปในน้ำซุปสิ มันคือพริกจินดาสดตำแบบเยอะมาก แดงเถือกไปทั้งหม้อ แค่เห็นก็แสบคอแทนแล้วคิดดู กรรมการเริ่มหน้าเสีย วิตกจริตกันเล็กน้อย <laughs> หัวเราะ เริ่มชิมของเกาหลีก่อน ชุกุมิบกกึม เผ็ด อันนี้เผ็ดจริง ความเผ็ดมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ กัดปลาหมึกเข้าไปคือร้อนเลย เชฟบาสที่ไปลองชิมเองยังมีปฏิกิริยาเลยนะ แต่พอสลับมาชิมต้มยำกุ้ง โอ้โห กรรมการชมเปาะเลยว่า อร่อยมาก มันหอมเครื่องต้มยำสุดๆ รสเปรี้ยว เค็ม กลมกล่อม ซดน้ำคล่องคอมาก แต่มันเผ็ดแบบตะโกน เผ็ดจนไอเคาะแขกเคาะแขก เผ็ดจนเหงื่อท่วมตัว เน็ตวี่คือไอไม่หยุดเลย ส่วนเชฟอิงกิที่ชิมของเชฟบาสถึงกับช็อกไปเลย ตกใจในความเผ็ดร้อนแรง รอบนี้ไม่ต้องเดาเลยค่ะ กรรมการทั้งคู่โหวตให้ไทยแลนด์ชนะขาดลอย เขาบอกว่ามันอร่อยแบบมีมิติ ซับซ้อนแล้วก็เผ็ดสะใจจริงๆ คะแนนเท่ากันแล้ว 1 ต่อ 1 ระดับ 3 นรก แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว รอบตัดสินเชฟอิงกิเกาหลีทุ่มสุดตัวทำต๊อกบกกีสีดำค่ะ เขาผัดเนื้อกับแป้งต๊อกบกกี ใส่พริกป่นแบบไม่ยั้ง แล้วก็ใส่ซอสหมึกดำให้มันดำสนิทดูน่ากลัว แล้วที่สำคัญเขาหยิบขวดซอสแคปไซซินมาเหยาะเพิ่ม โอ้ย มันคือความเผ็ดแบบเคมีเลยนะ แถมบอกว่าใช้พริกแช่แข็งด้วย มันจะเผ็ดกว่าเดิมอีก ตอนเสิร์ฟคือเดือดปุดๆในกระทะร้อน โรยชีสมาปิดท้าย แต่ดูแล้วชีสก็คงไม่ได้ช่วยอะไรหรอกมั้ง <laughs> ฮ่าฝั่งเชฟบาสคะนั้นล่ะคะ ง่ายๆ แต่โหดจริง ส้มตำค่ะ แต่ไม่ใช่ส้มตำธรรมดา เชฟหยิบครกกระสากมาแล้วตำพริกสด ทั้งแดงทั้งเขียวตำแบบเหมือนโกรธใครมา <laughs> หัวเราะ พริกเยอะมาก เยอะจนมองไม่เห็นเส้นมะละกอเลย เชฟบอกเลยว่ารอบนี้ไม่เน้นรสชาติอื่น เน้นเผ็ดล้วนๆ แค่กลิ่นพริกที่โชยออกมากรรมการก็เริ่มไอเริ่มจามกันแล้วอะคิดดู ถึงเวลาชิม เริ่มที่ต๊อกบอกกีสีดำก่อน คำแรกเข้าปาก ไม่ต้องรอเลย อาการมาทันที ทั้งเน็ตวี่ทั้งคุณมิโซคือร้องออกมาเลยนะ มันเผ็ดแบบเจ็บปวด เผ็ดแบบแสบลิ้น ทุกคนพัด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 ทำหน้าเยเกสุดๆ เน็ตวี่คือทนไม่ไหวจริงๆ ต้องลุกออกจากที่นั่งไปพักหนึ่งเลยนะ เชฟบาสไปลองชิมก็คือรีบคว้านมกล้วยมาดื่มแทบไม่ทัน บอกเลยว่าโหดจริง แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่จานสุดท้าย ส้มตำนรกนี่แหละ ทุกคนรวบรวมความกล้า ค่อยๆ ตักเข้าปากแล้วก็ บุ้ม ระเบิดลง <laughs> มันคือความเผ็ดที่จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว รุนแรงที่สุด ทุกคนกรี๊ดลั่น เหงื่อแตกเป็นน้ำตก ผลัดกันจนแขนจะหลุด แล้วก็รีบตะโกนหาตัวช่วย เมโลน่า ขอเมโลน่าเดี๋ยวนี้ ทุกคนรีบคว้าไอติมเมโลน่ามาดูดมากัดกันแบบ โอ้โห เหมือนเป็นของชิ้นสุดท้ายในโลกนะ เพื่อดับความเผ็ดร้อนที่มันค้างอยู่ในปาก เชฟอิงกิที่ไปลองชิมก็คือสภาพไม่ต่างกันเลยจ้า ต้องทั้งนมกล้วยทั้งไอติมตาม เป็นอะไรที่โกลาหลแต่น่าขำมาก หลังจากที่ทุกคนรอดชีวิตมาจากนรกได้ด้วยไอติมเมโลน่า ขอบคุณเมโลน่าจริงๆ ก็ถึงเวลาตัดสินรอบสุดท้าย ระดับนรก กรรมการทั้งคู่ชูกระดานไวท์บอร์ดขึ้นมา แล้วก็เขียนว่า ไทยแลนด์ เย้ ชนะไปอีกรอบจ้า เชฟบาสคือดีใจสุดๆ ทีนี้พอรวมคะแนนเกาหลีชนะ 1 เผ็ด ไทยชนะ 2 เผ็ดมาก และไทยชนะ 3 นรก ผู้ชนะโดยรวมแชมป์ World War Chef ก็คือเชฟบาสจากประเทศไทยนั่นเองค่ะ สุดยอด เชฟเน็ตวีก็มอบโล่รางวัล World War Chef Honor ให้เชฟบาสเลย ทุกคนปรบมือกันเกรียวกราว เชฟบาสก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่เชียร์ แล้วก็ขอบคุณร้านอาหาร ส่วนเชฟอิงกิก็น่ารักมากนะ เขาแสดงความยินดีกับเชฟบาสแล้วก็ยอมรับเลยว่า ผมยอมแพ้แล้ว อาหารไทยเผ็ดจริง ๆ ก็จบการแข่งขันไปแบบแฮปปี้ แต่ก็เผ็ดจนลิ้นชาไปตามๆกันเลยค่ะ สนุกมากๆ